ผมอยากให้ทุกคนกินข้าวที่ปลอดภัย
การประกอบอาชีพการเกษตร มีความเสี่ยง อาทิ ประสบปัญหาจากภัยธรรมชาติ น้ำท่วม โรคระบาด ต้นทุนการผลิตสูง ราคาตกต่ำ ผลผลิตขาดคุณภาพ หนี้สินครัวเรือนสูงขึ้น ขาดช่องทางการตลาด ซึ่งในปัจจุบัน กฎกติกาการค้าระหว่างประเทศ และกระแสการบริโภคที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัย ทำให้การผลิตสินค้าเกษตร ต้องมีการปรับตัวให้เข้าสู่ระบบคุณภาพ มาตรฐานความปลอดภัยของอาหาร เพื่อสร้างความเชื่อมั่น และภาพลักษณ์ที่ดีต่อสินค้าเกษตร ตลอดห่วงโซ่ที่มีคุณภาพ และปลอดภัย สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ ร่วมกับสหกรณ์ในพื้นที่ ดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ในประเด็นการเกษตร ตามแผนแม่บทย่อย เกษตรปลอดภัย โดยมีผลการขับเคลื่อนงานในสหกรณ์การเกษตรปราสาท จำกัด ที่ได้ดำเนินการตลอดห่วงโซ่ที่มีคุณภาพ และปลอดภัย ดังนี้ ด้านปัจจัยการผลิต สหกรณ์มีแดนดำเนินงานครอบคลุมพื้นที่อำเภอปราสาท ซึ่งเป็นที่ราบ เหมาะกับการทำการเกษตร มีระบบโครงสร้างพื้นฐานที่ดี การคมนาคมขนส่งสะดวก และเกษตรกรสมาชิก มีพื้นที่เพาะปลูกที่เหมาะสมในการปลูกข้าวปลอดภัย จำนวน ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ ราย พื้นที่ประมาณ หกหมื่น ไร่ เป็นโอกาสในการดำเนินงานของสหกรณ์ ด้านการผลิต สหกรณ์ดำเนินการจัดทำแผนการผลิตที่มีประสิทธิภาพ ตามความต้องการของตลาด และมีการจัดตั้งกลุ่มผู้ผลิตข้าวปลอดภัย จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ราย พื้นที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ไร่ ปริมาณผลผลิต ห้าร้อย ตัน ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ป้อนเข้าโรงงานคัดเมล็ดพันธุ์ เพื่อกระจายให้แก่สมาชิกต้นแบบ รวมถึงมีการบูรณาการกับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ในการพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับการปลูกข้าวปลอดภัยให้แก่เกษตรกรสมาชิก
ปัจจุบันการผลิตข้าวสารปลอดภัยนะครับมาตรฐาน เจ พี สมาชิกสหกรณ์ของเราเนี่ยนะครับได้มีการลดละเลิกการใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายนะครับโดยปัจจุบันมีการลดการใช้สารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตรงนี้ไม่มีการใช้นะครับ
ด้านการสร้างมูลค่าเพิ่ม สหกรณ์มีความพร้อมด้านอุปกรณ์การตลาด และปัจจัยโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งได้รับสนับสนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์
โรงสีของเรานะครับการแข่งขันในเรื่องของการตลาดนั้น ในเรื่องของการแปรรูปนะครับก็จะต้องมีมาตรฐานสำหรับสหกรณ์ของเรานะครับได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน เวอร์ชัน สองพันสิบแปด ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบห้า เอช เอ ซี ซี พี จี เอช พี อย. และก็ โอท็อป ห้าดาวครับ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ข้าวสารคุณภาพดีปลอดภัยเนี่ยทางสหกรณ์มีช่องทางจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นช่องทางจำหน่ายให้กับเอกชนจำหน่ายให้กับหน่วยงานภาครัฐและก็วางจำหน่ายที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตของสหกรณ์ชื่อร้าน Farmer Shop เราได้จำหน่ายข้าวสารคุณภาพดีและปลอดภัยให้กับโรงพยาบาลโดยทางโรงพยาบาลจะนำข้าวสารที่มีความปลอดภัยตามมาตรฐาน จี เอ พี เนี่ยไปหุงให้กับคนไข้ได้บริโภค นอกจากจะได้รับความปลอดภัยแล้วทางโรงพยาบาลมีแนวคิดว่าต้องการที่จะช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์อีกทางหนึ่งสหกรณ์จัดตั้งโดยสมาชิกนะครับซึ่งมีสมาชิกเป็นเจ้าของสหกรณ์การเกษตรปราสาทจำกัดเราเนี่ยมีสมาชิก ห้าพัน กว่าคนนั่นหมายความว่าถ้าซื้อข้าวสหกรณ์ก็เท่ากับว่าได้ช่วยสมาชิกสหกรณ์ ห้าพัน กว่าคน
ด้านสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสินค้าเกษตรปลอดภัยมีมูลค่าเพิ่มขึ้น สหกรณ์ช่วยเหลือสมาชิกด้านการบริหารจัดการน้ำ ให้สมาชิกกู้ยืมเงินตามโครงการจัดหาแหล่งน้ำในไร่นา โดยปลอดดอกเบี้ย รายละ ห้าหมื่น บาท ซึ่งได้รับสนับสนุนเงินทุนจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ สหกรณ์มีบริการด้านสินเชื่อให้สมาชิกเข้าถึงแหล่งเงินทุน เพื่อนำไปใช้ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งได้รับสนับสนุนเงินทุนจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ สาม โครงการ จำนวน สามล้านห้าแสน บาท
ในเรื่องของการตรวจสอบย้อนกลับนะครับจากผู้บริโภคมายังผู้ผลิตนะครับทางสหกรณ์เราได้มีการทำทะเบียนในการรับซื้อข้าวจากสมาชิกเป็นล็อตเป็นวันนะครับเพื่อสะดวกแก่การเป็นข้อมูลย้อนกลับนะครับ ทีนี้ในเรื่องของข้อมูลย้อนกลับนั้นแต่ละล็อตเราก็จะได้มีทะเบียนชัดเจนนะครับมีทะเบียนชัดเจนว่าสมาชิกแต่ละรายนำเข้ามาจำหน่ายเมื่อไรอย่างไรนะครับเมื่อนำเข้าไปแปรรูปก็จะแปรรูปตาม ลำดับนะครับการเข้าสมาชิกที่นำเข้ามาจำหน่ายนะครับและสามารถเป็นข้อมูลย้อนกลับได้นะครับ
ผลสำเร็จจากการขับเคลื่อนงานตามยุทธศาสตร์ สหกรณ์การเกษตรปราสาท จำกัด มีอัตราการขยายตัวธุรกิจเพิ่มขึ้นร้อยละสาม ผลการดำเนินงานมีกำไรต่อเนื่องทุกปี สหกรณ์เข้มแข็งตามศักยภาพ จัดอยู่ในระดับชั้นสอง สมาชิกเกษตรกรผู้ปลูกข้าวมีสุขภาพดี ปลอดภัยจากสารเคมีอันตราย ประชาชนได้บริโภคข้าวที่มีคุณภาพ ปลอดภัย และมีความมั่นคงด้านอาหาร